สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แล้วก็แอดมินเซนแจนๆคนนี้คนเดิม เรามาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้กันหน่อยดีกว่า ว่าในเย็นนี้แอดมินจะมีข่าวสารอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์จากดไวยอก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะล่าสุดนะแกก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้ดูเหมือนกับว่ายังอยู่ในช่วงกำลังปรับตัวของราสมุสฮอยลุน และถ้าหากเขาปรับตัวได้เนี่ย เขาน่าจะเป็นจอมถล่มประตูตีนระเบิดอีกหนึ่งคน ก็สำหรับราสมุสฮอยลุน 4 เกมหลังสุดที่ได้รับโอกาสในการลงสนาม ก็ตะบันไปได้ 4 ประตูละ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะเริ่มปรับตัวให้เข้ากับแผนการเล่นของปีศาจแดงได้บ้างแล้ว ก็คือการที่จะต้องเล่นบอลคนเดียวนั่นแหละ ไม่ต้องหวังหรอกว่าจะให้ใครส่งบอลให้ เพราะโอกาสที่เขาจะได้บอลจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันน้อยมากๆ หลักๆแล้วจะได้ลูกจับพลัดจับผลู แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองเป็นหลักเสียมากกว่า โดยสำหรับประเด็นของราสมุสฮอยลุนเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมาทางสื่ออย่างสกายสปอร์ตก็ได้เชิญดไวยอเข้ามาวิเคราะห์ว่า ในตอนนี้คุณคิดว่าฮอยลุนเริ่มที่จะปรับตัวให้เข้ากับปีศาจแดงได้หรือยัง และคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่คุ้มค่ากับเงินในระดับ 72 ล้านปอนด์ที่ทุ่มซื้อเข้ามาหรือเปล่าดไวยอก็บอกประมาณว่าในตอนนี้ผมคิดว่าราสมุสฮอยลุนยังคงอยู่ในช่วงเวลาเหมือนกับกำลังปรับตัวอยู่นะ เขากำลังต้องการเวลาอีกสักระยะ แต่ผมก็ดีใจที่เขาทำประตูได้บ้างแล้ว นั่นทำให้เขาเริ่มมีความมั่นใจ คำถามอีกอย่างก็คือแล้วจุดแข็งของเขาจริงๆล่ะ มันคืออะไร เพราะในตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าจุดแข็งของเขาคืออะไรมันก็ไม่แปลกหรอกนะที่ผมจะตั้งคำถามว่านักเตะที่มีค่าตัวแพงระดับ 70 กว่าล้านปอนด์เขามีจุดเด่นที่ตรงไหน เขามีความเร็วหรือเปล่าบอกได้ไหม หรือว่ามีการยิงประตูที่เฉียบคม หรืออาจจะเก่งในด้านของการเลี้ยงบอล ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่เคยเห็นศักยภาพของเขาเลยสักอย่างเดียว ผมไม่รู้นะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชอบเขาตรงไหน หรืออาจจะเป็นเพราะเขาทำประตูได้เยอะในก่อนหน้านี้ และเขาก็เพิ่งอายุน้อยด้วยแต่การทำงานมันแตกต่างออกไปกับสโมสรเก่า ตอนนี้เขาอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่า และเขาจำเป็นจะต้องดิ้นรน แต่ยังไงซะสุดท้ายผมก็คิดว่าเขาคงเป็นนักเตะที่มีของแหละ คงจะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากเขาปรับตัวได้ เขาอาจจะกลายเป็นนักเตะจอมตะบันประตูอีกหนึ่งคนให้กับปีศาจแดงก็เป็นได้ แต่ไวยอก็พูดถึงราสมุสฮอยลุนเอาไว้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรบินฟานเพอร์ซี่กันหน่อยดีกว่า เพราะล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าฟานเพอร์ซี่เนี่ยเข้ามาทำอะไรที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนี้ ก็สำหรับโรบิน ฟานเพอร์ซี่ อดีตจอมถล่มตาข่ายของปีศาจแดง ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีมาโผล่ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ในเกมที่ปีศาจแดงพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะ แถมก็มีการเปิดเผยจากสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่า ในช่วงนี้ที่ปีศาจแดงกำลังซ้อมกันอยู่ที่สนามแคริงตัน ก็มีโรบิน ฟานเพอร์ซี่เนี่ยไปเดินเตร็ดเตร่อยู่ระหว่างซ้อม รวมถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการจับภาพได้ว่าเอริกเทนฮากกับโรบิน ฟานเพอร์ซี่มีการนั่งรับประทานอาหารกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าจะนั่งคุยกันยาวนานกว่า 4 ชั่วโมง ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันเหมือนกัน โดยมันมีการเปิดเผยจากสื่อ The Athletic ว่าที่ในช่วงนี้เราเห็นฟานเพอร์ซี่มาโผล่อยู่ที่สโมสรแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันก็เป็นเพราะฟานเพอร์ซี่เขาขออนุญาตทางสโมสรเข้ามาเรียนรู้การเป็นโค้ชแล้วก็เรียนรู้การทำงานของเอริกเทนฮากว่าเอริกเทนฮากทำงานแบบไหนอะไรประมาณนี้ เพราะโรบินฟานเพอร์ซี่เขาอยากจะเป็นโค้ชเหมือนกันกับที่เอริกเทนฮากเป็น และไม่มีที่ไหนจะเหมาะสมกับการเรียนรู้งานอีกแล้ว นอกจากทีมเก่าอย่างแมนยูไนเต็ด แล้วผู้จัดการทีมก็เป็นคนเนเธอร์แลนด์สัญชาติเดียวกัน ก็คุยกันภาษาเดียวกันได้อย่างสบายใจเฉิบ ยังไงก็ตามในโปรแกรมหลังจากนี้ของแมนยูไนเต็ดเราก็คงจะได้เห็นโรบินฟานเพอร์ซี่นั่งอยู่ข้างสนามควบคู่กันกับบรรดาสตาฟโค้ชของเอริกเทนฮาก แต่คงจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนัก น่าจะเป็นเพียงแค่การเข้ามาเรียนรู้งานอย่างที่ทางสื่อเขาบอกนั่นแหละ ซึ่งก็คงจะต้องดูกันต่อไปแล้วกันนะคะว่า หลังจากนี้โรบินฟานเพอร์ซี่จะมี action อะไร หรือมีบทบาทอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ ภายในสโมสรปีศาจแดงหรือเปล่า ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของดิมิทาเบอร์บาตอฟกันหน่อยนะคะ เพราะล่าสุดได้ออกมาวิเคราะห์ว่าจากการบาดเจ็บของลิซานโดมาร์ติเนสที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่แน่ปีศาจแดงอาจจะมีการดึงแข้งกองหลังเข้ามาเพิ่มอีกสักหนึ่งรายก็เป็นได้ ก็อย่างที่รู้กันนะปัจจุบันนี้ลิซานโดมาร์ติเนสก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วบริเวณหัวเข่านะ ซึ่งต้องพักรักษาตัวประมาณสัก 8 สัปดาห์หรือว่า 2 เดือนนั่นเอง เห็นบอกว่าเกมที่จะ comeback กลับมา ก็จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ปีศาจแดงจะได้เจอกับสโมสรเชลซี แต่ถึงแม้มาร์ติเนสจะกลับมาได้เกมนั้น แต่เชื่อเถอะว่ายังไงซะก็คงจะได้เริ่มต้นเป็นเพียงแค่ตัวสำรองกันไปก่อน โดยจากการบาดเจ็บของมาร์ติเนสเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมาสื่ออย่างเบดแฟร์ก็ได้มีการสอบถามทางเบอร์บาตอฟว่า คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่มาร์ติเนสคนนี้มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นอีกแล้ว เบอร์บาตอฟก็ตอบประมาณว่าอาการบาดเจ็บที่ลิซานโดมาร์ติเนสประสบพบเจอนั้น มันช่างเป็นอะไรที่แย่สุดๆ ผมเห็นใจเขาและรู้ว่าเขารู้สึกยังไง สิ่งเดียวที่เขาจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ พยายามทำตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่จะกลับมาลงสนามให้ได้โดยเร็ว การที่สโมสรไม่มีเขา มันทำให้ต้นสังกัดเสียหายอย่างหนัก เพราะทุกคนรู้ดีว่าลิซานโดมาร์ติเนสมีความสำคัญต่อทีมแค่ไหน เขาต่อสู้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสร บางครั้งฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ คนที่ดีที่สุดมักจะโดนโชคชะตาเล่นงาน ตอนนี้ด้วยการบาดเจ็บของเขาสิ่งต่างๆมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางทีก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ในซีซั่นหน้า ปีศาจแดงอาจจะต้องมีการขยับขยายในการหานักเตะคนอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมในซีซั่นหน้า แต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากจะคาดเดาอะไรมากมายนัก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอีกทีก็ต้องรอให้ตลาดนักเตะในช่วงฤดูร้อนมันเปิดขึ้นมานู่น ยังมีเวลาอีกมากมายที่จะหาทางออกที่ดีได้ เพราะตอนนี้นักเตะที่เทนฮากมีให้ใช้งานมันก็พอจะใช้ได้อยู่ แต่ก็ต้องดูซิว่าเขาจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ และบริหารจัดการนักเตะที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ได้ดีมากพอแค่ไหน เบอร์บาตอฟก็พูดเอาไว้ประมาณนี้ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวตลาดนักเตะกับการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์กันหน่อยดีกว่า พอล่าสุดมีการเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะคะว่านักเตะ4คนแรกที่ทางเซอร์จิมต้องการที่จะดึงตัวเข้ามาสู่ทีมก่อนเลยเนี่ยมีใครกันบ้าง ก็อย่างที่ทราบกันมาบ้างนะคะ ในตลาดเดือนมิถุนายนตอนจบฤดูกาลนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ของปีศาจแดงเลยเพราะไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือขาออก น่าจะมีการจัดเต็มแบบสุดๆขาออกเนี่ยตามข่าวที่อัปเดตเห็นบอกว่าน่าจะมีนักเตะที่จะทยอยออกจากทีมไปมากถึง 11 คนเลยนะคะ และนักเตะที่จะต้องโดนเด้งออกไปเนี่ยหลักๆก็จะเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยแพงๆ แล้วก็นักเตะที่สัญญากำลังจะหมดลง ไม่ว่าจะเป็นลาเฟวาราน หรือว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลหรืออาจจะเป็นคนอื่นๆที่ฟอร์มไม่ค่อยดีแต่รับค่าเหนื่อยแพงเกินไป อย่างเช่นคาเซมิโร่หรือว่าจะเป็นพวกอันโตนี่อะไรประมาณนี้ ซึ่งล่าสุดมันมีการเปิดเผยจากทางสื่อ ESPN กับ Manchester Evening News นะคะ ทางสื่อออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้ทางเซอร์จิมรวมถึงบอร์ดบริหารชุดใหม่ได้มีการ list รายชื่อผู้เล่นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าในตลาดซัมเมอร์อยากจะเสริมใครมาบ้าง เบื้องต้นเนี่ยมีรายชื่อที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว 4 คน คนแรกนะคะนั่นก็คือทางด้านโจชัวคิมมิชแล้วก็อัลฟองโซเดวีนักเตะของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอันนี้คือเป้าหมายแรกๆ แล้วก็จะมีโจนาธานเดวิดกองหน้าของสโมสรลิวแล้วก็จะมีเคเฟนตูรามกองกลางของสโมสรนิส ซึ่งทั้ง 4 คนเนี่ยทางสื่อบอกว่าเป็นเป้าหมายแรกๆที่เซอร์จิมอยากจะเอาเข้ามาก่อนเลย แต่ประเด็นก็คือยังไงซะก็คงจะต้องขายนักเตะหน้าเดิมๆออกไปก่อน เพราะอย่างที่รู้กันปีศาจแดงยังโดนกฎการเงินเล่นงานอยู่ ถ้าหากไม่ปล่อยนักเตะออกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดึงใครเข้ามาอีกแล้ว ซึ่งถ้าหากเรามาวิเคราะห์ถึงตำแหน่งนักเตะทั้ง 4 คน ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีครบทั้ง 3 ตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นกองกลาง กองหน้า หรือว่ากองหลัง แล้วถ้าหากเรามาวิเคราะห์กันต่อว่าเอ๊ะ แล้วถ้าหากจะดึงนักเตะทั้ง 3 ตำแหน่งนี้เข้ามาเลย แล้วใครกันล่ะที่จะต้องโดนเด้งออกไป ในตำแหน่งของกองหลังก็จะมีอย่างเช่นลาเฟวารานออกไปชัวร์ๆแล้วก็จะมีอีก 2 คนอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงกำลังพิจารณาของสโมสรอยู่ แล้วสำหรับแข้งในตำแหน่งกองกลางก็จะมีตัวเต็งอย่างเช่นคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนเอริกเซนแล้วสำหรับกองหน้าก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลรวมถึงเดอะหมุนอันโตนี่ที่น่าจะถูกอัปเปหิออกไปจากทีม ซึ่งก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปว่าสุดท้ายทางบอร์ดบริหารใหม่ ซึ่งนำโดยเซอร์จิมเนี่ยจะลุยตลาดซัมเมอร์ที่เป็นตลาดใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงทีมของปีศาจแดงได้ดีแค่ไหน ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ และพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ